บุรุษใต้เงาหมวก The Hat Man Global Shadow คุณเคยรู้สึกไหม ว่าในห้องที่คุณคิดว่าอยู่คนเดียว กลับมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองคุณอยู่ ไม่ใช่สายตาของคนทั่วไป แต่เป็นสายตาที่ไม่มีลูกตา เป็นความกดดันที่ทำให้คุณหายใจไม่ออก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shadows in the Room วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าแค่เรื่องผีธรรมดา แต่เราจะพูดถึง Entity หรือสิ่งลี้ลับที่คนทั่วโลกรายงานตรงกันอย่างน่าประหลาด เขาถูกเรียกว่า The Hat Man ก่อนจะฟังเรื่องนี้ ผมอยากให้คุณลองสำรวจรอบตัวดูสักนิด ประตูห้องปิดสนิทไหม มุมมืดข้างตู้เสื้อผ้าล่ะ เพราะเรื่องที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในคืนนี้ก็ได้ เรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันครับ ลองจินตนาการว่าคุณตื่นมากลางดึก ร่างกายขยับไม่ได้ หรือที่เราเรียกว่า ผีอำ แต่ในความมืดนั้น คุณเห็นเงาที่มืดกว่าความมืดรอบข้าง มันเป็นร่างสูงใหญ่เกือบ2 เมตร สวมหมวกปีกกว้างที่ดูเหมือนหมวกเฟโดราหรือหมวกทรงสูงสมัยโบราณ ที่น่าแปลกคือทำไมคนที่อยู่คนละซีกโลก ทั้งในอเมริกา ยุโรป หรือแม้แต่บ้านเราในเอเชีย ถึงเห็นเงานี้ใส่หมวกเหมือนกันหมด ในทางวิทยาศาสตร์ ถ้ามันคือภาพหลอน สมองเราควรจะสร้างภาพที่ต่างกันตามวัฒนธรรมใช่ไหมครับ แต่ทำไมต้องเป็นหมวกใบนั้น เหยื่อหลายคนบอกว่า Hat Man ต่างจากเงาคนทั่วไป หรือ Shadow People ตรงที่เขามีน้ำหนัก เขายืนนิ่ง ไม่ขยับ ไม่พูด แต่แผ่รังสีความเกลียดชังออกมา บางคนถึงกับบอกว่า เขามีพลังงานที่ดูเหมือนผู้ตรวจการจากนรกที่มาเฝ้าดูความทรมานของเรา นักจิตวิทยาพยายามอธิบายเรื่องนี้ด้วยคำว่า sleep paralysis ครับ เขาบอกว่าเมื่อสมองเราตื่น แต่ร่างกายยังหลับ เราจะเกิดอาการหลอน แต่คำถามที่ท้าทายวิทยาศาสตร์คือ pareidolia หรือการมองเห็นรูปทรงในความมืด ทำไมมันถึงทำงานพร้อมกันทั่วโลกเป็นพันๆราย หรือว่า Hat Man คือ archetype หรือสัญชาตญาณความกลัวที่ฝังอยู่ใน DNA ของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคหิน แต่ถ้าเราก้าวข้ามวิทยาศาสตร์ไปล่ะ มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจและน่าขนลุกมากคือ เรื่อง interdimensional beings หรือสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น บางคนเชื่อว่า Hat Man คือผู้ควบคุมมิติ เขาอาจจะเป็นคนดูแลคุกแห่งจิต ที่คอยมาตรวจสอบเมื่อเราเผลอเปิดมิติในตอนที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่น คุณเคยได้ยินไหมครับ มีรายงานว่าบางคนเห็นเขาเดินผ่านกำแพงเข้ามา แล้วทับที่หน้าอก แล้วจ้องมองด้วยความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่บอกว่าข้าเห็นเจ้าแล้ว ผมอยากแชร์เรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของมาเรีย หญิงสาวจากบราซิล เธอเห็น Hat Man ตั้งแต่5 ขวบ เธอเรียกเขาว่าคุณลุงหมวก ในตอนแรก เธอคิดว่าเป็นเพื่อนในจินตนาการ แต่เมื่อเธอโตขึ้น คุณลุงคนนี้เริ่มเข้าใกล้เตียงเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอรู้สึกถึงมือเย็นเยียบสัมผัสที่คอของเธอ หรือเรื่องของชายในไทยคนหนึ่ง ที่บังเอิญไปเห็นเงาสวมหมวกยืนอยู่ใต้ต้นไม้กลางดึกขณะขับรถ พอเขามองผ่านกระจกหลัง เงานั้นกลับมานั่งอยู่ที่เบาะหลังรถของเขาแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การที่เขาทำร้ายเรา แต่คือการที่เขาไม่จากไปไหน เขาจะรอ รอจนกว่าคุณจะอ่อนแอที่สุด สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่า Hat Man จะเป็นเพียงกลไกของสมอง หรือเป็นปีศาจจากมิติอื่น แต่ความกลัวที่เขาสร้างขึ้นนั้นคือของจริง ถ้าคืนนี้คุณตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองขยับไม่ได้ อย่าพยายามมองไปที่มุมห้องครับ เพราะบางทีการที่เราจำเขาได้ อาจจะเป็นการเชื้อเชิญให้เขามาหาเราเร็วขึ้นก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากเงาในคืนนี้ ขอให้คุณหลับฝันดี ถ้าคุณยังหลับลงนะครับ